ด้วยนะครับ
ตอนนี้ผม
วันนี้ก็มาอยู่กับคุณบีมนะครับ ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวครับ
เนี่ย เนี่ย
มันได้ค่ะ
โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว cast เกมก่อน
เราจะ
เรามาเล่นเซิร์ฟทั่วโลกสักตังแล้วกันนะฮะ
เล่น ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งครับ
นะครับเราก็อยู่ในนอกจากเซิร์ฟทั่วโลกนะครับบ๊ายบายนะครับตัดคลิปก่อน
งั้นนะเดี๋ยว ขอตัดคลิปแล้วกันฮะ บ๊ายบายพ่อ นะครับ ก็มาดูกัน โอ้มึงดูวิดีโอกูเหรอ
แล้วเขามึงบอก
ของกูนี่แหละ
เดี๋ยวกูดู เดี๋ยวกูกดไว้
กูไลฟ์ทุกคลิปเลยบอกเว้นผิดใจกูแน่ โอเค นะ ก็นะวันนี้ผมก็จะมาสอน รหัสของผมเอง รหัสของผมก็คือฮะ โซใส่รหัสของผมไม่ได้มาเล่นหรอกล้อเล่นเฉยๆ RYUN นะนี่รหัสผมนะเห็นไหมฮะ
ของเองอ่ะ
คลิปเปอร์อะไรของมันเนอะ นะอันนี้รหัสผมนะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะโอเค แล้วเราลองมาเล่นเซิร์ฟกันดูสักหนึ่งเซิร์ฟแล้วกัน นะครับมา
เฮลิคอปเตอร์ตัวน้อยๆ
เฮ้ยมึงดูอะไรของมันวะโอเคนะ
เขาเล่นไมค์ครับอยู่นะครับ เขาออกคลิปนะครับ
อะไรนะ
คุณโอมครับ
นี่นะ นี่แม่ง กดแม่ง
OWE ครับ
กดแม่งโอ้ยอะไรของมันวะเต็มเลยไอ้สัตว์นี่
เป็นไงครับ
อ้ายมาแล้วครับเลข1 นาทีนะ
คนเข้าเซิร์ฟเลยครับ
เข้าเซิร์ฟหนึ่งฮะ
นี่เขาบูดกันอยู่ปะเนี่ย
หมูบ้านมึงเหรอยังไม่ได้
เขาบูดอยู่ปะเนี่ยโอม
พูดอยู่มึงไม่เห็นนาทีเหรอ
อ้าววันดีวันดีวันดีโอ้นี่ผมไม่รู้ครับ
ก็พ่อกับมิสเตอร์บินดำๆนะฮะโอเคนะ
โอ้ยวันนี้เราจะเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟไหนครับ
ไม่ก็ใช้ skin มันกูด้วยไอ้สัส
เซิร์ฟไหนถามหน่อย
แต่มึงใช้
เหลืออีก1 นาทีก็ไปเอา
กินเหมือนกูเลยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย โมกุลเหรอ
เพื่อ
อะไรพี่เต่าจ้า อะไร
ตายแล้วตายแล้วอู้ ตกไปนี่
ได้กี่นาทีเนี่ยโอ้ย
เอาให้เหลืออีก1 นาที
โอเคพ่องเหรอ โอเคพ่องเหรอ
อีกกี่นาทีครับ
เบียนเบียน โอเคนะ
มันมาน้องบีมจะบินอ่ะ
เออ
อีสัก
สัตว์บ้านนะ
กูไม่ได้ชื่อบินเว้ย
มึงเล่าใส่หูกูทำไมอ่ะ
จันสุริยุปราคาเกิดแล้วครับ เอา
เดาจังได้โอเคนะ
สนามประลอง จันสุริยุปราคา
เดี๋ยวจริงใจจะวันหลุด
ตอนนี้เขาออกคลิปเยอะแล้วนะครับ
อ๋อ นั่นมันตัวอะไรน่ะเดดพูลเหรอ
<laughs> มันแปลกมากเลยครับแต่ตอน
นั่นคือ skin กับผมนะครับเดดพูลเนี่ย
นั้น
อะไรเนี่ยทีม
ไอโอมแต่ตอนนั้นเจ้าเต้สกินสีแดงยังก่อน
โอเคนะ skin เดดพูลเว้ยเขาเรียก
นะครับมัน
สี่
เหมือน
ขึ้นเนี่ยขึ้น
มาก
ส้มขึ้นทำไมไม่ขึ้นใหม่ขึ้น
ขึ้นอันนั้นขึ้น
มาได้ TNT ดอกนึงด้วยโอเค อีเมนี่ได้ TNT ด้วย
พอเอา TNT มา
เอาเขาไปเบอร์เราล่ะ
วู้ฮู้
คุณเข้าไประเบิดเขาเลยครับคุณมี
ยังไฟไม่ได้ครับยังไฟไม่ได้ครับ
ตีเขาเลยครับ บ่มีแล้ว
ตายแล้วพลิกไฟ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 นี่อันนี้ก็มาสอนใส่ลายผมมึงตายมึงตายมึงหนีไปไหนหนูน้อยหมอนสามเส้นนะมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่เดี๋ยวมึงกระโดดนี่นะมึงยังไม่ได้ก่อน
รีบหนีสิครับรีบหนีสิครับ โอ้โหก็มันวิ่งไวครับแต่ว่าเราไม่ไวครับ
หาหีบน้ำไปโอมเฮา
มึงมา
เราคือเอสไลเล็กครับเขาวิ่งหนีอย่างไวครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มาดิ โอ้โห
เขาฮู้ครับ
นี่เป็นไง แก ไอ้เจ้ามึงจะไปพุ่งข้าวทำไมนั่นบนบ้านกูอย่าเข้าไป
หรือครับบ้านคนก็อยู่บ้านนี้ครับ
และทำไมมึงต้องมาพูดกับกูด้วยเนี่ย
พูดเฉยๆครับให้คนที่มาถามครับ
โอ้เนี่ยเอาห้องนะ
ถามว่าพ่อใคร
เจนะใช่แล้วห้องมึงเนี่ย โอ้ยตอนที่มันเปิดหีบอยู่แล้วก็วางที
อันนี้บ้านใครเนี่ย
บ้านใครก็ไม่รู้นะนี่วางแม่ง มึงได้เป็นไง
เฮ้ยบอลระเบิดครับ
ดึ
เอาอย่า
ม มันต้อง damage แรงๆนะครับ อ๋อมึงอยู่นี่
โอ้ยมันมาสวนผักครับ
มาไฟกันเลยครับ ชุดก่อกูเข้าไปยาน นี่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 กูแจมด้วยกูแจมด้วย
นี่ครับ ไปครับ
มวยไทย
ฮ่าฮ่า
แม่งเอ้ย
มึงหนีสิครับ
เจ็บชิบหายเลยนี่ไอ้เฟรดดี้ มันหายไปไหนโอ้โอ้โอ้หนีเร็วตึงตึง มึงตายก่อนกูเย้ เป็นไงเท่ไหมกู ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปกินอาหารเร็วครับ
นะขอใส่ชุดก่อนนะ
เว้ย
เอ้า แม่งเอ้ย
ได้แล้วครับ
เราได้ดาบด้วยถือดาบกัน
ซิงดาบนี้ฮะ
เย้แบ็ค
เขาแดกอาหารก่อน งำงำงำ
อร่อยก็เพิ่มใจครับ
อะไรวะ เฮ้ยไอ้สัตว์
เกะกะมาก โอ้ครับจุ่มเดีย
มาสุ่มให้ครับ
คุณก็ด่าเพชรสิครับ
เปลงเปลง
แล้วครับโอ้โห
เลยสุ่มให้กูแล้ว
วันนี้ก็ได้ดาบทอง
ตีมันเลยครับตีมันตีแม่งทุกคนเลยครับที่มันมา
เพราะ
โอเคนะครับนี่ก็แค่ทดสอบรหัสเฉยๆนะครับ
ตรง ครับ
ว่ารหัสมันโดนแบนหรือไม่แบนเฉยๆนะ
เหลือครับ
ก็ใช่แล้วครับรหัส creeper นะ
ใช่ รหัสที่โป้เหรอครับ
ใช่แล้ว TNT เมื่อกี้ผมใส่รหัสเอาครับ
เหลือครับ
ใช่แล้วครับ
เหลือครับ
ใช่แล้ว
เหลือครับ
มึงทำอะไรรู้กันนะไอ้สัตว์
ไอ้ เอาอะไรนักหนา
โอ้ยแคทเกมวันนี้
เหลือครับ
ไม่จะมีคนมาแถวนี้เลยครับ
ก็มีเพชรฆาตโอเว่น
เหลือครับ
นั่นไงคนแม่งเอ้ยไม่มีคนเหรอ
โอ้ มาแล้วครับโอ้
อู้มีคนอยู่ตรงนี้ไม่น่าเชื่อครับ
ไทยไฟนะครับวันนี้เราจะไปไทยไฟ
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่ามีคนอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเร็ว
ใช่แล้วครับ
ฉันต้องการหีบ
คนครับ
หีบ ฉันหิวหีบ
ไม่ต้องเอาบอใบไม้มามันจะสะกดว่าไงครับ บอใบไม้ไม่ต้องเอามา
เฮ้ย
หีเหรอ โอ้
ไม่ใช่นะ
ย
เอ้ย
เขาจะตามไปครับตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วครับ
มันอยู่ข้างหน้าเราฮะ
เราก็ฆ่ามันสิฮะ
นี่วิชากระโดดนินจาเป็นไง
เขาเป็นนินจา
ชึบชึบ
เกมยังเกมพีเจอร์
เนี่ยเกมนะ
พีเจอร์ เกมยังอ่ะพีเจอร์
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นชื่อมันพังนี่หว่า
ได้เจอยังก็บ่ฮู้จัก
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ไอสัตว์เอ้ยหีบ
ฮู้จักแต่ไล่
พลาดหีบไม่ได้
นี่หีบครับ หีบมีอะไรบ้าง
เอ้า ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
อันนี้พังนี้
มึงก็
มันพังไม่ได้ไอสัตว์นี่
อ๋อมึงก็บ่ต้องใส่ดาบเพชรว่า
เปิด เออไม่ใช้ดาบก็ได้นี่แน่เห็นไหม
ไม่ได้ครับ
ไอสัตว์
ทำไมไม่มีคนครับคนอยู่ไหน
เพราะมึงนั่นแหละ
ว่ามึงเลยครับ
เกมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์
ผมเล่นเกม กดแชร์
กด subscribe
และกด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจ
และอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับบ๊ายบายนะครับ
ติดตาม
Subscribe ไม่ต้องกดห้องไป นี่นะครับ ก็มีเสียง FAN 12 gamer มากวนแป๊บนะฮะ